สิบ สุดยอดพระคณาจารย์ที่มีพลังจิตแก่กล้า อันดับสิบ หลวงพ่อจร วัดดอนรวบ จังหวัดชุมพร
Wow!
อันดับเก้า หลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรี อันดับแปด หลวงพ่อปาน วัดมงคลโคธาวาส จังหวัดสมุทรปราการ อันดับที่เจ็ด หลวงพ่อทอง วัดเขากบ จังหวัดนครสวรรค์ อันดับหก หลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตก จังหวัดนครปฐม อันดับที่ห้า หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร
Wow!
อันดับที่สี่ หลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง กรุงเทพมหานคร อันดับที่สาม หลวงพ่อกลั่น วัดพญาติการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันดับที่สอง หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท อันดับที่หนึ่ง หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ